The Hero คนต้นแบบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ The Hero คนต้นแบบผ่านเครือข่าย ABAC Channel ของเรานะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็มีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เป็นหนึ่งในสมาชิกผู้ร่วมก่อตั้ง Greenpeace แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่า Greenpeace Southeast Asia นะคะ ตลอดระยะเวลา 10 ปีของการทำงานนั้น เขาก็มีความมุ่งมั่นในฐานะนักรณรงค์ของทาง Greenpeace นั่นเองค่ะ และจากการทำงานสั่งสมประสบการณ์มาตลอดระยะเวลา 20 ปีนี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานกับเครือข่ายประชาชน องค์กรเอกชนนะคะ รวมทั้งองค์กรสิ่งแวดล้อม เขาก็ได้มีงานวิจัยและโครงการต่างๆ ที่ผลักดันให้ประชาชนนั้นได้รับรู้ถึงความเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น ติดตามกันได้กับชายผู้นี้ค่ะ คุณธาราบัวคำศรีนะคะ ซึ่งวันนี้รอเราอยู่ที่ร้านอาหาร Crepes & Co สาขา The 8 ทองหล่อค่ะ
กรุงศรี SME ให้ธุรกิจคุณก้าวต่อไป โทร 022082900 หรือ 1572
สวัสดีค่ะคุณธาราคะขออนุญาตได้พี่น้ำแล้วกันนะคะ
ครับสวัสดีครับ ได้ครับได้
กว่าที่พี่น้ำนั้นจะมาเป็นผู้อำนวยการรณรงค์แห่ง Southeast Asia เนี่ยนะคะ คงจะต้องมีเรื่องราวต่างๆนานาที่เกิดขึ้นมากมาย แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกในส่วนของงานรณรงค์เพื่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะคงต้องเรียนถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆเป็นยังไง ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่รักในธรรมชาติ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ครับก็เป็นลูกคนโตของครอบครัวนะครับมีน้องสาวสองคน อันนี้พอ คุณแม่เสียตอนเด็กตอนผมอายุ9 ขวบ อีกสักพักใหญ่ๆเนี่ยคุณพ่อก็แต่งงานใหม่
ค่ะ
ก็จะมีลูกสาวอีกสองคนเป็นฝาแฝดเพราะฉะนั้นรวมกันเนี่ยอ๋อมีน้องชายอีกคนหนึ่งนะครับรวมกันเราก็จะมีเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างใหญ่ พ่อก็จะมีลูกทั้งหมด6คนด้วยกัน
ค่ะ
แต่ว่าก็จะ แต่ละคนก็จะอายุห่างกันพอสมควรนะครับ
อืม
ตอนเด็กๆก็เนื่องจากเกิดที่อำเภอชายแดนอรัญประเทศ
ค่ะ
สมัยก่อนก็ ตอนนั้น ชนบทนะฮะทุกอย่างก็มันก็เรียบง่ายไปหมดนะครับ
อยู่ห่างไกลเนาะ
อยู่ห่างไกลจากความเจริญแล้วตรงนั้นก็เป็นอำเภอเล็กๆอยู่กันอย่างเงียบสงบ
ค่ะ
มีภัยจากสงครามบ้างนะฮะก็เป็นช่วงที่ได้เรียนรู้รสชาติของชีวิตว่าจริงๆแล้วความยากลำบากจากสงครามเนี่ยมันทำให้คนเราทุกข์ทรมานมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่นะคะ
ตอนนั้นผมเข้าใจว่าถ้าจำไม่ผิดเรา10ประมาณช่วง10ขวบถึง15ขวบนะฮะเป็นช่วงที่
ก็คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเลย
ฮะเป็นช่วงที่ เขมรแดง มีสงครามกลางเมืองนะครับแล้วก็มีคลื่นผู้ลี้ภัยผู้อพยพของชาวกัมพูชาเนี่ยมาตามแนวชายแดนแล้วก็ไทยก็เปิดรับศูนย์อพยพนะฮะมีศูนย์อพยพเต็มไปหมดเลยมีหน่วยงานองค์การที่ช่วยเหลือผู้ลี้ภัยระหว่างประเทศของ
ค่ะ
UN ขององค์การต่างๆที่เข้ามาอยู่ในตั้งสำนักงานอยู่ในอำเภออรัญญประเทศเต็มไปหมดเลยฮะก็จะหลากหลายมีทั้งฝรั่งมาทั้งใจไทยทั้งจีนทั้งแขกทั้งอินเดีย
ค่ะ แสดงว่า พี่น้ำครอบครัวเนี่ยก็คือได้มีโอกาสสัมผัสกับคนที่ทำงานเพื่อช่วยเหลือคนอื่น
ครับ ก็
ที่ประสบได้ทุกข์เดือดร้อน
ฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วก็เราก็เห็นว่าชีวิตที่ อยู่ชายแดนมันค่อนข้างเป็นชีวิตที่ลำบากถ้าเรายิ่งเราเจอคลื่นผู้ลี้ภัยที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านที่กำลังประสบกับภัยสงครามในบ้านตัวเองนะครับ
ก็ถือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ก็ ยากเหมือนกันนะคะแล้วอย่างนี้เราผ่านพ้นไปได้ยังไงคะต้องดูแลน้องอีกด้วยเพราะเป็นพี่ใหญ่ในบ้าน
ฮะ จริง คือครอบครัวชนบทสมัยก่อนก็เลี้ยงดู ลูกๆตามธรรมชาติอะนะครับเลี้ยงดูแบบปล่อยเหมือนกับ ปล่อยให้เขาโตเองนะครับแต่เนื่องจากว่าต้องอย่าลืมว่าครอบครัวชนบทสมัยก่อนเนี่ยเป็นครอบครัวขยายมีพ่อแม่ พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับอย่างพอคุณแม่ผมเสียคุณยายก็เลี้ยงคุณป้าก็เลี้ยง ก็จะเป็นเด็กที่ทานนมของคนอื่นของแม่เลี้ยงของ ป้าของคุณยายนะเพราะฉะนั้น ก็มีอาศัยความเขาเรียกความอดทนตามธรรมชาติที่ทำให้เราก็เติบโตขึ้นมาได้จากสภาพแวดล้อมที่มันค่อนข้างเงียบสงบแล้วก็อยู่กันอย่างเป็นครอบครัวขยายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ สมัยนั้นเนี่ย การเขาเรียกอะไรล่ะโลกมันยังไม่เจริญเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ในช่วงเด็กของเราเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆ
ค่ะ
ไปยิงนกตกปลาไปเล่นกับเพื่อนไปปีนต้นไม้จนกระทั่งเนี่ยฮะแขนข้างนี้หัก ตกต้นไม้ลงมาเป็นต้นจามจุรีจำได้หัก
โอ้โห
สูงประมาณ10 เมตรนะฮะตกลงมาแล้วก็แขนหัก
วีรกรรมใช้ได้เลยนะคะพี่น้ำคะจริงๆแล้วเข้าใจว่านอกจากเรื่องของการใกล้ชิดกับธรรมชาติแล้วมีวีรกรรมต่างๆปีนป่ายแล้วเนี่ยเป็นคนชอบอ่านหนังสือด้วย
<laughs> ครับผม ที่บ้านนะครับคุณพ่อเป็นครูนะฮะต้องใช้คำว่าครูเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่เราไม่ค่อยเรียกคนที่สอนเราเนี่ยว่าครูนะครับ แล้วก็ครอบครัวทั้งครอบครัวตั้งแต่ลุงป้าน้าอาจนมากระทั่งถึงน้องพ่อ เป็นคุณครูหมดเลยฮะ
รับราชการหมดเลยเหรอคะ
รับราชการครูหมดเลยนะต้องใช้คำว่าครูก็
ค่ะ
เป็นเหตุผลที่ทำให้สภาพแวดล้อมในการเลี้ยงดูของเราเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยหนังสือคุณพ่อก็จะอ่าน หนังสือให้ฟังเล่านิทานให้ฟังนะครับแล้วก็ด้วยการที่คุณพ่อเป็นคนมีอารมณ์ขันน่ะก็จะเล่าเรื่อง ตลกตลกที่ ทำให้เรารู้สึกชีวิตมันเขาเรียกว่าอะไรมันมองในโลกในแง่ดีเป็นมองโลกด้วยสายตาสดใสนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เรามีความหวังนะฮะ
อืม
ก็เป็นครอบครัวที่ แบบเรียบง่ายธรรมดาครับแล้วก็ด้วยการที่ทุกคนเป็นครูหมดเนี่ยก็ทำให้เราฝันโตขึ้นมาอยากจะเป็นครูเหมือนกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
เห็นได้ข่าวว่าคุณพ่อเนี่ยชอบไปพาไปทิ้งไว้ที่ห้องสมุดบางทีว่างๆไปปล่อยให้ไปอ่านหนังสือกันใช่ไหมคะ
อ๋อครับ ที่ สมัยก่อนผมคิดว่าเด็กรุ่นผมเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเกิดจะโตที่ไหนผมแม้กระทั่งที่กรุงเทพก็ตามสมัยนั้นก็ยังไม่แบบฟู่ฟ้าเหมือนสมัยนี้เนี่ย ชีวิตของเด็กๆสมัยรุ่นเดียวกันเนี่ยก็จะอยู่ตามห้องสมุดประชาชนบ้างนะฮะก็ห้องสมุดประชาชนนี่แหละเป็น เขาเรียกว่าศูนย์รวมหลักของเด็กๆที่อาจจะเรียกว่า ไม่ใช่เป็นเด็กเกเรมากนักนะครับ
เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีมากด้วยนะคะ
เป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็มีหนังสือ เยอะแยะเต็มหมดเลยแต่ส่วนใหญ่เราก็จะอ่านนิยายกันนิยายกำลังภายในหรือว่า
ค่ะ
นิยายยาวๆพนมเทียนเพชรพระอุมาของพนมเทียนนี่เป็นหนังสือที่อ่านกันทั้งวันทั้งคืนไม่ยอมจบ
พี่น้องทุกคนนี่รักการอ่านเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
อ่าฮะคิดว่าอย่างนั้นนะครับ บางคนก็จะอ่านเยอะกว่าผมนะผมก็จะอ่านคืออ่านเท่าๆกันแล้วก็เนื่องจากว่าน้องสาวกับน้องชายที่ใกล้ชิดกันเนี้ยห่างกัน2
<laughs> ค่ะ
ปีเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ละคนก็จะมีอิทธิพลต่อกันพอสมควรนะในการรักการอ่านการอ่านหนังสือการเรียนหนังสือนะครับ
อืม ค่ะที่ตอนเรียนพี่น้ำเรียนที่ไหนคะ
ตอนเรียนปริญญาตรีเรียนที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับสาขาฟิสิกส์ประยุกต์
ค่ะ
ซึ่งก็ จริงๆแล้วไม่ค่อยเก่งวิทยาศาสตร์เท่าไหร่หรอกรู้ตัวเองแต่ว่าตอนนั้นไม่อยากสอบเอนทรานซ์แล้วก็ได้สอบโควต้าได้ก็คิดว่า เออเรียนที่ไหนก็เหมือนกันนะครับ ก็ได้เรียนวิทยาศาสตร์เป็นสาขาที่นำเอาทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์นี้มาประยุกต์ใช้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เรียนปริญญาโทที่มหาลัยเชียงใหม่คณะ สังคมศาสตร์ภาควิชาภูมิศาสตร์ครับ
ก็คือมากรุงเทพมาเรียนฟิสิกส์ประยุกต์
มา จริงๆแล้วลาดกระบังอยู่กรุงเทพนะคือก่อนที่จะมาเรียนลาดกระบังเนี่ยก็จะไปอยู่กับหลวงตาไปใช้ชีวิตเป็นเด็กวัดอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะฮะแล้วก็
ค่ะ
เป็น จุดเปลี่ยนเหมือนกันจุดเปลี่ยนในชีวิตของตัวเองเพราะว่าได้รู้จักกับคุณครูแนะแนวท่านหนึ่งที่เขา คล้ายๆกับแนะนำให้รู้จักคำว่า ชีวาลัยหรือ Biosphere นะฮะซึ่งเป็นคำที่มาจากการประชุมสิ่งแวดล้อมโลกครั้งแรกที่กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน
ค่ะ
ก็ มีจุดเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนั้นฮะพอมาเรียนที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังเนี่ย มันก็เป็นช่วงเปลี่ยนของเราในแง่ที่ว่า เราสงสัยว่าจริงๆแล้วเราเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยเรียนไปเพื่ออะไรครับก็ไปอ่านหนังสือหลายเล่มมากมีหนังสือเล่มหนึ่งที่น่าสนใจก็คือหนังสือจุดเปลี่ยนแห่งศตวรรษนะฮะ เป็นคนเขียนเนี่ยเป็นนักฟิสิกส์ด้วยแล้วเราก็เรียนฟิสิกส์เราก็สนใจว่าทำไมเขาเขียนเรื่องอะไรมาเกี่ยวกับเปลี่ยนแล้วก็นั่งอ่านกัน
ค่ะ
กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ได้ความรู้ได้แง่คิดต่างๆมากมาย มันก็ทำให้เรา มองชีวิตเราไปอีกด้านหนึ่งครับ
ค่ะแต่จากนั้นคือพอเรารู้ว่านี่คือแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งแล้ว
ครับ
พอเรียนจบที่พระจอมเกล้าก็คือไปศึกษาต่อที่เชียงใหม่ที่เลือกไปเชียงใหม่นี่มีเหตุผลพิเศษอะไรหรือเปล่าคะ
ตอนที่จบพระจอมเกล้าลาดกระบังเนี่ยนะครับตอนนั้น ยังหาตัวเองไม่เจอเพราะว่า เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะไป เข้าบริษัททำงานตามบริษัทหรือโรงงานหรือบางคนก็เรียนต่อ ในภาคอุตสาหกรรมนะครับแต่ทีนี้เนี่ย เป็นช่วงที่ ช่วงปริญญาตรีเป็นช่วงที่ทำกิจกรรมเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็ ในที่สุดพอจบออกมาแล้วก็รู้สึกว่ามันยังอยากจะค้นหาอะไรอีกยังไม่อยากทำงาน แบบที่เพื่อนๆเขาไปทำนะครับ ก็เลยตัดสินใจไปอยู่ทางภาคตะวันออก ไปอยู่กับ กลุ่มเยาวชนอาสาสมัครที่เขาทำงานเรื่องเยาวชนใน ชุมชนประมงขนาดเล็กนะครับช่วงนั้นเนี่ยภาคตะวันออกกำลังบูมเรื่องการท่องเที่ยว
ค่ะ
แล้วตอนนั้นโครงการ Eastern Seaboard หรือมาบตาพุดของเราเนี่ยยังไม่มีอะไรเลยยังเพิ่งเริ่มนะครับ ใช้เวลาอยู่ตรงนั้นหลายปีประมาณ2-3 ปีนะครับ แล้วก็ทำงานกับภาคเอกชนทำงานกับองค์กรพัฒนาเอกชนอีกหลายๆองค์กรกว่าจะไปเรียนต่อที่เชียงใหม่นี่ใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆ
โอ้คือไม่ได้จบแล้วไปเลยคือทำงานเครือข่ายประชาชนก่อนได้รู้จักกับชุมชนกับการจริงๆแล้วพี่น้ำรู้สึกว่าจะทำงานในลักษณะเพื่อสังคมเพื่อประชาชนเป็นหลักนะคะไม่ได้ไปทำบริษัทธรรมดาภาคเอกชนอะไรอย่างนี้บ้างเหรอคะ
ครับครับ ครับใช่ คือ เคยเคยไปสมัครงานที่บริษัทที่เขาทำประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อยู่นะครับ แต่ก็รู้สึกว่าพอไม่เหมาะกับตัวเองคือเดินเข้าไปวันแรกก็ ลองเข้าไปทดลองงานดู ทำงานได้แค่5วันก็บอกว่า ไม่เอาละครับเพราะว่า
บายบายละ
ไม่ชอบนะฮะก็อยากคือไม่คิดว่าไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ
ค่ะ
ก็เลยบอกทางบริษัทเขาว่าไม่อยากทำละ
ไม่อยากทำ
ก็ใช้เวลาตั้งแต่จบปริญญาตรี จนก่อนจะถึงเรียนปริญญาโทเนี่ยกับการค้นหาตัวเอง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาอยู่ที่ เชียงใหม่นะครับเชียงใหม่เชียงราย ก็ คิดว่า อาจจะหาทางไปไม่ได้แล้วก็เลยเรียนต่อปริญญาโท
<laughs> ค่ะคุณผู้ชมก็ได้รู้จักกับคุณน้ำหรือว่าคุณธาราบัวคำศรีมาประมาณนึงแล้วนะคะทีนี้เนี่ยพี่น้ำได้เข้ามาสู่งานกับ Greenpeace ได้อย่างไรนะคะและเข้ามาแล้วเนี่ยมีโครงการต่างๆนานาที่เกิดขึ้นมากมายนะคะแต่จะมีอะไรกันบ้างนั้นเดี๋ยวติดตามกันในช่วงต่อไปค่ะ
ตอนที่เราทำเรื่อง GMO คนก็ยังไม่ค่อยรู้จัก มันมีประเด็นเรื่องมะละกอการทดลอง มะละกอ GMO ที่จังหวัดขอนแก่นเราก็ไปพบมาว่ามันเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการอาจจะมีการปนเปื้อนมลพิษทางพันธุกรรมก็มีเป็นคดีฟ้องร้องกันศาลชั้นต้นก็ตัดสินว่า Greenpeace ไม่มีความผิดเพราะว่า จุดประสงค์ก็คือเราต้องการปกป้องสิ่งแวดล้อมอันนี้คำตัดสินของศาลเนี่ยมันทำให้เห็นว่าเรายังมีความหวังอยู่ในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อม
The Hero คนต้นแบบ